สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับรวมถึงทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่8นะครับกันยายน 2566 นะครับผมก่อนเข้าไปรับชมทุกครั้งขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็พี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจกำลังมองหาบ้านนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเองนะครับผมสำหรับแนวทางในงวดที่แล้วนะครับผมต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมเนาะในงวดที่แล้วนั้นหลุดนะครับพี่ๆในงวดที่แล้วนั้นหลุดนะครับเพราะว่าผลเขาออกมาเขาไม่เผื่อตัวอื่นเลยนะครับ ก็คือ37 17 17นะครับพี่ๆ37เลขล่างชุด นะครับชุด6ตัวนะครับ17นะครับเลขล่างชุด4ตัวนะครับแล้วก็เลขบน717นะครับพี่ๆก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับในงวดที่แล้ว ของเรามาเป็นเพียงแค่เลขวิ่งนะครับในเลข3เนาะในเลขล่างชุด6ตัวนะครับ นะครับน่าเสียดายนะครับพี่ๆในงวดที่แล้วเนาะไม่เผื่อตัวอื่นเลยมาเบิ้ลให้เราหน่อยก็ไม่ได้นะครับเนี่ย เลขเบิ้ลผมก็ให้นะครับเนาะ นะครับถ้าเกิดออกเลขเบิ้ลไม่ล่างก็บนเนี่ยเรายังมีลุ้นเลขเบิ้ลนะครับผมอุตส่าห์ชอบเลขเบิ้ลนะครับในงวดที่แล้ว แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับพี่ๆเนาะก็หลังจากเดินดีมานะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับในงวดล่าสุดนะครับ ส่วนแนวทางในงวดนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก็ นะครับฝากคำเตือนด้วยนะครับเนาะแนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆ เลขตารางในงวดนี้นะครับผม รู้สึกว่าในอาทิตย์นี้นะครับพี่ๆเลขเบิ้ลเลขหามเนี่ย รู้สึกว่าจะเดินดีนะครับในวันนี้เป็นวันพระด้วยนะครับวันนี้วันพระถามว่าเกี่ยวไหมส่วนมากก็เกี่ยวนะครับเนาะจะมาเลขเบิ้ลนะครับไม่เบิ้ลก็หามเนาะในวันนี้ผมชอบเลขเบิ้ลนะครับพี่ๆเดี๋ยวรอดูนะว่าผมจะให้ตัวไหนนะครับ ตารางนะครับผมให้ที่เลข9นะครับ เลข2เลข5เลข6เลข3เลข7นะครับผมมี5มี6มี9มี3มี2มี7นะครับสำหรับเลขเด่นตารางนะครับ ส่วนในตัวประกบคู่นะครับที่ผมประกบคู่ได้นะครับพี่ๆก็จะมีในที่25 23 72 63 69 65 นะครับผม นี่เลยก็จะประมาณนี้นะครับ 6 คู่นะครับที่ผมจับมาจากเลขเด่นตารางเนาะ ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ผมให้ไปที่ 23 69 นะครับ 23 69 แล้วก็ 25 นะครับพี่ 25 23 69 นะครับ สลับตัวเด่นนะครับ ส่วนเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆในงวดนี้ 2 ตัวเด่นนะครับ เลขเด่นตารางในงวดนี้ผมได้เลข 2 แล้วก็เลข 6 นะครับพี่ๆ2 กับ 6 นะครับ เลข 3 ตัวนะครับ 3 ตัวผมให้ไปที่ 6 2 3 2 2 5 นะครับ 6 6 9 นะครับผม นี่เลยนะครับ จะประมาณนี้นะครับ เลข 3 ตัวเนาะผมวันอย่างที่บอกงวดนี้ผมก็ชอบเลขหามเลขเบิ้ลอยู่นะครับพี่ๆก็ท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็จะมีในที่ 669 แล้วก็ 623 นะครับ ในตัวเด่น 3 ตัว ส่วนนะครับในงวดนี้ ผมให้ไปที่เลขเบิ้ลหรือว่าเลขหาม <coughs> ในงวดนี้นะครับพี่ๆก็ใครที่ชอบเบิ้ลนะครับเนาะ ใครที่ชอบเบิ้ลนะครับ ใครที่ชอบเบิ้ลในงวดนี้ผมให้ไปที่ 66 แล้วก็ 77 นะครับพี่ๆ66 กับ 77 นะครับ 66 กับ 77 เด่นสุดก็จะเป็นในตัวนี้นะครับผมเนาะ77 นะครับ ถ้ามาเบิ้ลนะครับผมชอบเลขนี้เพราะว่าในงวดที่แล้วเขาออก 73 เนาะ73 73 17 17 นะครับในงวดที่แล้ว ส่วนในสายวิ่งสายรูดนะครับในโค้งสุดท้าย 6 กับ 2 นะครับพี่ๆรักพี่เสียดายน้องชอบพอๆกันนะครับ 6 กับ 2 ผมให้วิ่งไปที่เลข 2 นะครับผม รูดไปที่ 6 นะครับหรือว่าใคร ชอบตัวไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆก็สูตรได้มาประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับผม สำหรับหวยลาวโค้งสุดท้ายเนาะนะครับ วิ่ง 2 รูด 6 นะครับ สำหรับในโค้งสุดท้าย ในวันนี้ขอให้มาเนาะ ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะ ขอให้มาเด้งๆ นะครับ ปังๆ ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณพี่ๆ สมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่ง สปป.ลาวด้วยเนาะ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ที่เข้ามา ก่อนออกไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ คลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผม กราบสวัสดีครับ